อือหือโคตรแคบงี้ น่าจะลองไงเนี่ยโอ้ยนอนไม่สนิทเลย โอ้ย อยากทำฟาร์มจังแต่ ไม่มีของอะไรมาทำฟาร์มได้เลย บ้านเราก็แบบเออ มีแค่เนี้ย ต้นโคเคนอะ คือมันผลิตได้แค่สมุดแต่มันไม่สามารถทำฟาร์มได้เลย เออ คนละประโยชน์ จะแต่ทำฟาร์มจังฟาร์มแบบปุ๊บฟอ จะเลี้ยงตัวตัวเองโอ้ ทำไมเนาะ ไม่เนื้อตัว ก็กราบสวัสดีคุณด้วยครับในช่อง เค เอ็ม ซี ครับ หายไปนานใช่ไหมพอดีผมไม่ได้ลงคลิปอะโทษทีละกัน พอดีไม่ได้ลงคลิปมานานก็ ก็จะหา ไปตัดต้นไม้ดีกว่าวะ ต้องเดินอีกก็ มีแบบอีกเนาะ จะได้ทำฟาร์มแบบพอดีทำฟาร์มแบบคืออยากปลูกมั่งอะ มีแค่นี้อันเดียวอะ แต่อิ่มเหรอเห็นมันก็ไม่ได้อิ่มเลยนะ ปลูกอะไรมั่งเนาะ หืม ไป โอเค อืม กลับบ้านดีกว่าล่ะเออเออ อะไรวะ เดี๋ยวนะนั่นอะไร โอ้โห อะไรวะนั่น เอียง เดี๋ยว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  มันคืออะไร มันคืออะไร คืออะไรวะ ไอ้ ไอ้เนี้ยมันคืออะไรวะ มันผมประหลาดแฮะ แล้วกัน เอาเฮ้ยไม่มีประตูเปิดเหรอเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย แขกเป็นบ้าอือหือ จะออกไงเนี่ย โอ้ ต้องผ่านประตูเนี่ย เออซอมบี้อุ้ยจะออกไปยังไงเนี่ย หืมกล่อง อุ้ย ที่เหยียบ แล้วก็ดาบเดี๋ยวว่าไม่สู้นะ โอ้โห มันก็ไม่ได้แน่ โอเค มาตายไงก็ตายกันวะ อู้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 ลุมลุมลุม ดูดูลุม โอ้โห เกือบแตกไหม นะ จะออกไปไงเนี่ย ทำไงเนาะ เออใช่ตัวครับ มีมีเหล็กมีมีอยู่นี่นะ อืม ตัวครับอีกอันหนึ่ง จะจะเป็น พี เอ็ก ใช่ พี เอ็ก มากัน อืม โอ้โหแข็ง อืมอะไรวะ นี่กล่องกล่องอะไรอะของนี้แน่นอน เอออือหือทองฟาร์มล้วนๆ โอเค มาเขาให้มาเยอะ เฮ้ยมีเหล็กด้วยอืม เอามาให้คุ้มค่าเลย อืม ต้องพังตัวเองเนี่ยโอ้ ตก เออ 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 เหนื่อยโว้ย โอ้ย แม่งพังซะยากเลย เออ พังโคตรยากแต่ก็คุ้มค่าเลยนะนิดนึง อือหือ อือ เฮ้ย เฮ้ย มันเหนื่อยจังวะ แม้ในการทำสิ่งของ นี่คือก่อน ยังไม่รู้ว่าใครสร้างวะเราไม่ได้สร้างแน่นอน แต่วันไปด้วยอันนี้เพิ่งสร้างมาเหรอ เออใช่กลับบ้านดีกว่าเรา อืมอืมอันนี้อะไรวะ เวลาวาเว้ยเอ้ยไว้ทำอะไรอื่นได้ อืมอืม เดี๋ยวทำฟาร์มตรงนี้แล้วกัน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย ขอจบคลิปนี้นะ จี จี Easy บ๊ายบาย ตอนที่สองมาแล้วจ้า เฮ้ๆบ๊ายบาย